ขอบคุณค่ะ เดือนโดกหมู่ดาวสกาวสวยเด่น ลมเอ้ยลมเย็นแผ่วมาไม้ป่าสวัย นกเขาเพียงคู่พันคู่บินอยู่รำไร สวรรค์โสพันมันหมายไม่ไกลไปจากความจำ คืนหนึ่ง ม่วงมาตรการย้อยเอ็น คิดถึงจริงๆแนบอิงนุนตาคนงามคำรักรักพี่ ไม่มีไกลจากความจำฉันไหนยายเธอไม่จำลืมคำที่บอกรักกัน รักเอ๋ยรักหายจากไปไกลสุดสายตา มันทรมานดวงใจจะเหลือรำพัน อยู่ไหน เธอลืมคำลืมคืนที่เราพบกัน ลืมวันที่ฉันสุขใจ เดือนดับ ลับลงฉันคงคอยเกอ คอยหาเพียงเธอ อยากเจอล้นเอ่อดวงใจ จะร้ายก็ช่างไม่ช่างแม่ติเองใคร ฉันรักรักเธอกว่าใคร ต้องตายถ้าไม่มีเธอ มองสายตาพ่อแม่แม่นะคะก็รู้สึกว่าฟังเพลงไปแล้วก็มีรอยยิ้มไปนะคะก็ต้นข้าวก็ดีใจมากๆนะคะ รับลงฉันคงคอย คอยหาเพียงเธอ อยากเจอล้นเอ่อดวงใจ จะรักก็ช่าง ไม่ช่างแม่ติเองใคร ฉันรักรักเธอกว่าใคร ต้องตา จะไม่มีเธอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเพราะไหมจ๊ะ ดาวไม่ใช่ ดวงจันทร์ไม่มีนะคะชื่อเพลงดวงจันทร์ไม่มี เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้นข้าวนะคะต้องตื่นแต่เช้ามากพรุ่งนี้หนูตื่นแต่เช้ามาก ไปร้องเพลงนะคะมีงานที่พิธีเปิด ศิลปหัตถกรรมนักเรียน จริงๆเนี่ยปีนี้ ถ้าเป็นปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยหนู แข่งอยู่นะคะแข่งอยู่ได้ลำดับที่หนึ่งครูคุณนิวคะมีเนี่ยประกวดอันเนี้ย ที่หนูได้ที่หนึ่ง ศิลปหัตถกรรมนะคะใช่ศิลปหัตถกรรมนักเรียนได้ที่หนึ่งพรุ่งนี้แต่ว่าพรุ่งนี้หนูต้องไปร้องเพลงพิธีเปิดนะคะที่โรงเรียนท่าม่วงราชบำรุงนะคะจังหวัดกาญจนบุรี หนูอยากลงแข่งมาก แต่คุณนิวบอกว่า เขาไม่ให้แข่งเพราะว่าเขากลัวหนูแพ้นะคะ ใช่เพราะว่าแข่งก็น่าจะแพ้คือพอเราเป็นนักเรียนม.1 ใช่ไหมคะมันก็จะมีพี่ๆถึงม.6 ม.1 ถึงม.6 นะคะถ้าหนูเจอพี่ม.6 หนูว่าหนูก็แพ้อีกนะคะคงไม่ชนะหรอกค่ะอาจารย์ทำไงดีอ๋อม.1 ถึงม.3 แล้วก็ม.4 ถึงม.6 นะคะแล้วถ้าหนูไปแข่งก็เดี๋ยวน่าจะแพ้พี่ม.3 อีกนะคะเขาก็เลยน่าจะไม่ให้หนูแข่ง แล้วเขาก็เลยให้ไปร้องเพลงนะคะพิธีเปิดแทน ในช่วงเช้านะคะไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือเปล่า ไม่มีไลฟ์สดแน่ๆนะคะแต่ว่าถ้าพี่ๆยูทูบโอ้ยถ้าพี่ๆยูทูบเบอร์ไม่ง่วงจากวันนี้พรุ่งนี้เช้าก็ตามหนูไปได้นะคะท่าม่วงราชบำรุงกาญจนบุรีแต่หนูให้คุณนิวขออนุญาตผอ.ให้นะคะเดี๋ยวคุณนิวขออนุญาตให้พ่อแม่แล้วพ่อแม่ตามไปดูได้ไหมคะ ไม่รู้อ่ะน่าจะไม่ค่อยได้ <laughs> แต่ถ้าดูในไลฟ์สดน่าจะได้อยู่นะคะเพราะว่า ท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดกาญนะคะมาเปิดด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จะล้มนะคะมันเป็นผ้า ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เลิกงานจะต้องกลับเลยนะคะรีบกลับเพราะว่าขับรถมาไกลมากเลยจากกาญจนบุรีถึงชลบุรีพ่อนุชมาจากไหนคะ
บางบอนจ้า
บางบอนบางบอนไกลกว่าไหมคะหรือใกล้กว่าใกล้กว่า
ใกล้ ใกล้นิด
ใกล้นิดเดียว
ใกล้โลเดียว
ถ้าใจเราให้ยังไงก็แค่ปากซอย
เย้เย้
ค่ะ
เชียงราย 800 โลก็แค่ปากซอยลูก
งั้นถ้าคุณนุชกลับเมืองกาญกับหนู หนูไปบางบอนได้ปะ
ได้เลย
หนูนอนบ้านคุณนุชคุณนุชนอนบ้านหนู
โอเคเลยโอเค
สลับกัน แม่ข้างหลังอยากฟังเพลงอะไรไหมคะ สาวบางกรวย
สวรรค์เมืองกาญ
ไป ไม่กลับมาเลยเอาเหรออ๋อเพลงต่อไปแม่เพลงต่อไป เพลงต่อไปเป็นเพลง <laughs> อยู่ในสคริปต์แม่ข้างหลังจ๋าอยากฟังเพลงอะไรไหมจ๋า ด้านหลังด้านหลัง นู่นด้านหลังนู่น แม่อยากฟังเพลงอะไรไหมคะถ้าแม่ไม่พูดหนูจะเดินลงไปแล้วนะคะ คุณแม่คะชูมือหน่อยเขาไหว้แม่จ๋าด้านหลังขอเพลงขึ้นมาหน่อยค่ะ
ด้านหลังแต่มาด้านหน้า
ต้นข้าว
แต่มาด้านหน้า
พ่อเนื้อทอง เออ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  ตกหลุม รักเธอเขาแล้วยอมให้ทั้งหมดหัวใจ ใจ มันหวั่นไหว ทุกครั้งที่เธอมองมา ภาพดวงนี้ และวาสนานำพา ขอเนื้อทองให้เธอจงหัน มองมา โอ้เสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน สาวนับร้อยนับพันเธอได้
ไกลๆก็อันนี้ พ่ออยู่ไกลๆแล้วก็อีก
ให้ฉัน ดังน้ำบุษบา
อยู่ไกลก็ได้แต่ว่านี่
ดวงตาสุขใสดังน้ำชาย
จ้าอยู่ไหนก็ได้ไม่ต้องยื่นไปใกล้อะค่ะเนี่ยค่ะ
ชายลมจะชน
มันก็ตัวโตแล้วนะพ่อ
ไม่ได้รำพึง
นี่ไงนี่ไง
ถึงเสียหน้าฉัน
จ้า จ้าพ่อจ้า
ข้าวอยู่ในขอ
เราเนี่ยจะโตแค่ไหน
ให้นอนสะอื้นคิดถึง คืนวันโอบกำรักและมีแค่ฉันอย่าได้ เปลี่ยนใจ ร้องยังไงอะคะ ร้องไม่เป็น ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อาจารย์หาอาจารย์เล่นเพลงอันนี้ได้ไหมคะ รักเธอที่สุดค่ะ
โอ้
รักนะตัวเองรักเขาหรือเปล่า จริงเหรอคะ ของพี่บอยพี่บอยที่เป็นใช่ค่ะพี่บอยที่เล่นลิเก หนูชอบพี่บอยมากถ้าพี่บอยได้เห็นคลิปนะคะพี่บอยน่ารักมากแล้วร้องเพลงเก่งมาก
ข้าวน่ารักกว่า
รักนะตัวเองรักเขา
เดี๋ยวเพลงพี่ปอยก็จะดังแล้วถ้าหนูร้อง
หรือเปล่า รักเธอไม่เบา ทั้งใจมีให้ หากไม่แน่นอน แล้วจรจากไกลกลัวขอแล้วก็ฉันให้สิ้นลมหายใจ จากคนเดียว
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อยากบอกว่ารักจังเลยบอกเธอรักเธอที่สุด โอ้ใจดื้อรั้นเกินฉุดไม่รู้จะหยุดรักเธอตอนไหน วันไหนไม่ได้เห็นหน้าเหมือนดังว่าขาดลมหายใจ อะไรต่อป้าแจง ร้องไม่เป็นแล้วอ่ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะก็เป็นเพลงที่ชอบฟังนะคะเวลา ชอบฟังเวลาแบบตื่นมาอย่างนี้หนูเปิดเพลงแต่งหน้าไปด้วยอะไรเงี้ยนะจัดตารางสอนไปโรงเรียนก็เปิดเพลง ขอบคุณค่ะหนูอยากร้องเพลงสตริงมากแม่แม่อยากฟังเพลงสตริงไหมคะ
อยาก
อยากฟังทุกเพลงเลยแต่ถ้าบอกอยากฟังเพลงแหล่ไหมจ๊ะ
อยาก
อยากฟังเพลงจีนไหมคะ
อยาก
เออครูนิวกับครูโอบอกว่าให้หนูร้องเพลงนี่ค่ะใจตรงกันเลย เทียนนี้มี อ๋อเดี๋ยวแก่
เอาพันปี
ฮะ
เทียนมีแต่ธูปไม่มี
เทียนมีแต่ธูปไม่มี หนูจะบอกว่าหนูเกิดมาหนูไม่เคยฟังเพลงนี้เลย แต่ว่าย่ากับคุณนิวแบบทุกคนรู้จักหมดเลยค่ะยกเว้นหนูคนเดียวแล้วหนูว่าร้องไม่เป็นด้วย คุณนิวก็สั่งแกะมาหลายๆเพลงกันเลยทีเดียว อาจารย์เซอร์ไพรส์ ใครว่า เดี๋ยวให้หนูไปซ้อมก่อน หนูร้องไม่เป็น เดี๋ยวจัดให้แน่นอนเป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆนะคะเป็นเพลงแบบใหม่ๆก็ขอบคุณทุกๆเพลงนะคะขอบคุณทุกเพลงที่หนูหยิบจับขึ้นมาร้องเพราะว่ารักแล้วก็เคารพอาจารย์เพลงทุกๆคนจริงๆนะคะแล้วก็พี่ๆนักแต่งเพลงทุกท่านเลยนะคะ เพลงไหนแฟนเพลงขอขึ้นมาหยิบมาร้องก็ต้องขอขอบคุณนะคะลูกทุ่ง ขอบคุณ อาจารย์ผู้แต่งเพลงทุกๆท่านเลยทุกๆเพลงเลยแล้วก็ขออนุญาตนำเพลงเพราะๆมาฝากแฟนเพลงที่ขอกันขึ้นมาด้วยนะคะขอบพระคุณนะจ๊ะขอบคุณค่ะเอาสาวบางกรวยเนาะเมื่อกี้ที่ขอขึ้นมาไปเลยจ้า